christmas นี้ถ้าไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ แนะนำให้มาดูโชว์ไฟ christmas ที่นี่เลย และที่นี่คือ Skulpturparken หรือว่า Sculpture Park นั่นเองนะคะ ที่ Blokhus ขับรถจากออนบอกประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ปกติที่นี่นะคะก็คือตามชื่อเลย Sculpture นะคะ ก็คือเขาจะโชว์พวกงานศิลปะในสวนนะคะ ก็จะเป็นพวกงานประติมากรรมค่ะ ส่วนมากจะเป็นงานปั้นทรายนะที่เด่นๆของที่นี่ เคยมาแล้วรอบนึงนะคะ แต่จะไม่ใช่ช่วงแบบว่า christmas ช่วงนี้เขาก็จะจัดพิเศษนะคะ เรียกว่า Magic Jul หรือว่า Magical Christmas นั่นเอง ประดับไฟ christmas เต็มสวนเลย แล้วก็มีค่าเข้านะทุกคนไม่ได้เข้าฟรีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ โครนนะ
ต่อคน
จำได้ว่าช่วงวันปกติที่ไม่ใช่เทศกาลก็ราคานี้ ระหว่างทางมันก็จะมีอะไรให้เราเล่นอย่างนี้นะคะ และตอนนี้นะคะเขาก็จะโชว์ไฟ christmas ดิฉันก็รีบวิ่งไปถ่ายเลยค่ะ สวยมากเลยนะก็คือไฟมันจะแบบว่าไปตามเสียงเพลงนะคะ ที่ชอบที่สุดก็คือไฟในอุโมงค์ค่ะ อันนี้ก็เป็นไปตามเสียงเพลงเหมือนกัน ไฟสวยมาก ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวสวยๆมาถ่ายนะคะ เพราะว่าดิฉันต้องเอาชีวิตรอดจากอากาศหนาวนี่ค่ะทุกคนค่ะอาผัวดิฉันค่ะ ทุกคนว่ามันได้ใครมาคะ นี่แอนมี่แม่เขาค่ะ <laughs> อันนี้หลาน <laughs> ร่วงไปแล้ว คือไม่ชอบอากาศปลายปีที่นี่เลย แต่ชอบ christmas ค่ะทุกคนค่ะ มัน feel good มาก อันนี้ก็คือที่ให้เด็กๆเล่นทรายนะคะ นอกจากนั้นที่นี่ก็มีของขายอีกเยอะมากเลย มีทั้งของที่ระลึกของฝากและของขายสากกระเบือยันเรือรบ และที่นี่ก็ยังมีร้านอาหารอีกนะคะ แต่ว่าเราจะไปกินสเต็กข้างนอกค่ะขับออกมาไม่ไกลจำชื่อร้านไม่ได้ด้วยประเด็นจำได้แค่ว่าอยู่ข้างคลองนะคะ อร่อยทุกอย่างเลย ที่เห็นนี่ก็คือดิฉันกินคนเดียวนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณแม่สามีค่ะวันนี้เป็นเจ้ามือทุกอย่างเลย